วันนี้เราก็มาเก็บหอยนางรมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชายหาดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ฝนก็เดินเลียบริมหาดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้หอยมาแล้วหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เรามาสายเรามาไม่ทันน้ำลงอะนะคะ ก็ได้เก็บแบบเลียบชายหาดไปก่อน แต่ว่าก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ ดูนะคะ น่าทานมากเลยอ่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เรามาไม่ทันเวลาที่น้ำลงนะคะ เราก็เลยจะเก็บริมหาดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน มีหอยเยอะมาก แต่ว่าเราต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเขามีความคล้ายคลึงกับก้อนหินมากๆเลยค่ะ และสำหรับฤดูกาลในการเก็บหอยที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็จะเริ่มจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษายน เพราะในช่วงเดือนที่กล่าวมานั้น น้ำจะมีอุณหภูมิที่เย็น และจะทำให้หอยมีคุณภาพที่ดี และก็สามารถรับประทานได้โดยไม่เป็นอันตรายค่ะ และการเก็บหอยในประเทศเดนมาร์กสามารถเก็บได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็หอยที่เราเก็บนั้นก็เป็นหอยตามธรรมชาตินะคะ และนี่ก็คือหอยนางรมที่ฝนเก็บได้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปที่บ้านพักตากอากาศล้างทำความสะอาด และรับประทานให้จุใจสมที่รอคอยเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังใกล้จะถึงบ้านพักตากอากาศของเรากันแล้วนะคะ ใกล้จะได้ทำความสะอาดเจ้าหอยนางรมแล้วค่ะ แล้วก็จะได้ลิ้มรสกันอย่างจุใจให้สมกับที่รอคอยมาเป็นเวลานานนะคะ
갑자기 내게 나타나 준 너
แล้วนี่ก็คือเจ้าหอยนางรมที่ฝนเก็บมาในวันนี้นะคะ
난 아무 말 도 할 수가 없었지.
แล้วทีนี้เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดกันค่ะ
첫 눈에 반 한 다 는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나.
แล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ฝนรอคอยแล้วค่ะ เวลาของการแกะหอยนางรมนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะสดแค่ไหน ส่วนวิธีการแกะหอยนางรมนั้นฝนดูง่ายๆจากคลิปใน YouTube เลยค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
Crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah.
แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาลิ้มรสหอยนางรมที่เราเก็บมากันแล้วนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ และในส่วนของน้ำจิ้มนั้น ฝนก็จะปรุงรสตามวัตถุดิบที่หาได้ตอนนี้นะคะ ก็จะมีแค่หอมเจียว มะนาว และก็ซอสพริกศรีราชาค่ะ
จากที่เราแกะหอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะหอยนางรมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาชิมรสบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะฝนอยู่ที่เดนมาร์กนะฝนก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน เครื่องปรุงก็จะมีไม่เยอะฝนก็จะไปซื้อหอมเจียวมานะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีขายเสร็จสรรพแล้วเนาะแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มซอสพริกศรีราชาใช่ไหมคะ แล้วก็ง่ายๆเลย ก็คือบีบมะนาวบีบเลมอนลงไปเลยเนาะจี๊ดจ๊าดเหมือนกันอ่ะแล้วทีนี้เรามาลองชิมหอยตัวแรกกันเลยนะคะอ่ะฝนก็จะใส่หอมเจียวก่อนนะคะ ชอบหอมเจียวก็ใส่เยอะๆเลยเนาะอ่ะแล้วทีนี้เราก็จะบีบน้ำจิ้มศรีราชานิดหน่อยนะคะ เพิ่มความเผ็ด และทีนี้ฝนก็จะบีบน้ำมะนาวตามลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆนะคะ ทะเลมาทั้งคำเลยค่ะ อร่อยมาก แล้วทีนี้ฝนขอตัวทานต่อก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ